ครับก็กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพชรช่องสารแนซอกแซก Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอีกรอบหนึ่งนะวันนี้ก็มี กล่องไปรษณีย์นะครับ กล่องเล็กๆเลยนะครับ ส่งมานะครับ ผู้ส่ง ดีดีนะครับคุณดีดีนะครับ เบอร์โทรนะครับ ก็เขียนเบอร์โทรไว้ให้แล้ว แล้วก็ส่งคือผู้รับนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้เคยติดต่อมาแล้วครับ กว่าจะส่งมาถึงก็ หลายวัน <laughs> ไม่ใช่หลายวัน ใช้เวลานะครับ ส่งมาให้ ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าสนใจนะฮะอยากศึกษาอยากจะรู้ว่า เอ้ย อันเนี้ยเพชรหรือคอร์สนะบางคนยังแยกคอร์สแยกเพชรแยกหินไม่เป็นหินหรือพลอยนะครับ ก็มาสอบถามดูเบื้องต้นได้นะครับ แต่ถ้า อยากจะรู้ว่าชี้ชัดก็ ส่งมาตรวจได้นะครับ ตรวจด้วยอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ชื่อว่า Gem Tester 2 นะครับนะฮะ Presidium นะครับ Presidium นะครับ Gem Tester 2 นะครับ Presidium Gem Tester 2 เครื่องนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง พูดอะไรมากนะอุ้ยอะไรเข้าตาครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เดี๋ยว นะครับ หลายท่านก็จะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะอยากเห็นทันทีเราเอ้ยในกล่องนี้มีอะไรนะครับ คุณดีดี้เขาส่งมาเอ๊ะจะเหมือนเราหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไงก็ลองดูศึกษาไว้นะครับว่า แบบนี้ตรงของเราไหมนะฮะถ้าตรงของเราก็ได้ตัดสินใจว่านี่เป็นคอร์สหรือมันเพชรเป็นพลอยนะครับ นะ บางทีในรูปนะครับส่งไปส่งมาเนี่ยผมก็ดู เดี๋ยวนี้เริ่มมึน <laughs> เริ่มดูไม่ค่อยออกนะครับ เพราะอะไรครับ เดี๋ยว ไม่ใช่ดูไม่ออกก็คือแบบ มันดูไม่ขาดมันดูไม่ขาดว่า เอ้ย อันนี้มันคอร์สเพราะว่า รูปไม่ชัดนะครับ หามุมหาเหลี่ยมจับไม่ได้มิติเนี่ยมันก็เลยแบบ ดูลังเลนะครับก็เลยตอบ 50-50 นะครับ แต่ว่าฟันธงก็คืออีกอย่างมันก็เป็นการดูเบื้องต้นเนาะมันไม่ได้ตัดสินใจ ถ้าจะให้ตัดสินใจดีๆ ก็เลยใช้อุปกรณ์ดีกว่านะครับ ที่แม่นยำเพราะยังไงครับเราก็ต้องไปตรวจใบ cer อยู่แล้วนะครับ ไปตรวจใบ cer ก่อนอื่นดูเบื้องต้นให้ผ่าน ถ้าดูเบื้องต้นผ่านนะครับรับรองไปตรวจใบ cer ก็ขายได้ แต่ถ้าเป็นคอร์สเนี่ยไม่ค่อยมีราคานะครับ เสียตังค์เปล่าๆครับ ขอบคุณครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ นะตอนนี้ก็ ขอบคุณครับพี่ดีดีนะครับนะฮะเราก็มาตรวจกันเลยนะครับ ครับชื่อที่อยู่ก็ 110/10 หมู่ 13 ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี 20150 นะครับ เบอร์โทรก็ 0970068859 นะครับโอ้ยอะไรเนาะ อันนี้เป็นเบอร์โทรกลับเนาะ น่าจะใช่น่าจะใช่ โอ้ผมดูเลขไม่ออกเลยนี่เลขอะไรน่าจะเป็นเลข8เนาะ โอเค อะไรเอ่ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับนะครับ โอเคนะครับ ก็มีแค่นี้มีแต่กระดาษแล้วก็ที่รอง นะครับ ดีนี่ส่งอะไรมาเนาะ โอ้ นะครับ เป็นหินครอสอุ้ยกับ นะฮะ เดี๋ยว นะครับ เป็นหินครอสนะฮะ อันนี้สะเก็ดดาวนะครับเป็นสะเก็ดดาว อุกาลมณีนะครับเป็นสะเก็ดดาว วันนี้จะผ่านความร้อนนะครับ แล้วก็ตกมานะครับ เป็นเหมือนแก้วนะครับเป็นเหมือนแก้ว นะครับ หลายท่านเคยดูหลายคลิปนะครับถ้ามีคนส่งตัวนี้มานะครับ สะเก็ดดาวนี่ก็จะเป็นพวกอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนกึ่งแก้วนะครับนะ ถามว่ามีสีไหมครับก็เป็นสีดำนะครับ เหมือนแก้วเหมือนกันครับเนื้ออย่างนี้ก็เป็นเนื้อเหมือนแก้วครับครับ จะเหมือนคล้ายๆนิลนะครับ ขึ้นขีดหนึ่งนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ผมเป็นคอร์สเหมือนกันนะครับคอร์ส อยู่ที่3-4นะครับเป็นคอร์สนะครับ นี่ก็คอร์สนะครับคอร์สนะครับ โอเค นี่เป็นคอร์สนะเป็นคอร์สเหมือนกันแต่สีมันออกคล้ำเหมือนแบบ คล้ายๆ smoky ครับ smoky quartz นะครับนะฮะ เอาเป็นควันเป็นม่านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จัดอยู่ตัวมันเย็นๆนะครับเหมือนเย็นๆจับแล้วจะเย็นเลย ตัวนี้น่าจะอยู่ถึง4นะครับ ไปถึงพวกเกี่ยวกับหยกนั่นนะครับไปประมาณทางหยกนู่นนะครับตัวนั้น ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนไปทางหยกเหมือนกัน เหมือนกันครับ เหมือนมากับชุดเดียวตัวนี้เลยนะครับเหมือนเดียว แต่มันอยู่พวกหยกไร้สีนะครับ เดี๋ยวอีกทีก็ มันจะเป็นพลอยได้ไหมนะครับเราก็ดูก่อนนะครับ นะฮะ เป็นคอร์สเหมือนกันเนื้อคอร์สเหมือนกัน นะครับเป็นคอร์สเหมือนกัน แต่ออกไปทางตัวนี้ออกไปดำๆหน่อยนะครับจะสีดำๆ นะครับส่องดูก็ นะฮะ ส่วนมากหยกเขาก็จะเล่นสีเขียวนะอันนี้จะออกเหลืองนิดๆก็เป็นคอร์สเหมือนกัน นะครับ อันนี้น่าจะไปทาง หยกได้นะครับไปทางหยกได้ก้อนนี้ นะครับก้อนนี้น่าไปทางหยกได้ คอร์สเหมือนกันนะครับ ยังติดคอร์สอยู่ เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้น่าจะคุณภาพสูงนะครับเป็นพวกคอร์สหยกเหมือนกันนะครับ ผมดูตัวนี้แล้วตัวนี้มันน่าจะเป็นเหมือนพลอยนะ เม็ดนี้มันน่าจะเป็นพลอย นะเม็ดนี้น่าจะเป็นพลอย นะครับ โอเค อันนี้อะไร เป็นเหมือนโลหะนะครับ เป็นเหมือนโลหะ ไปไหนในจังหวะที่รอเครื่องพร้อมเราก็ชั่งดูกันครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่59ครับชั่งเล่นๆ 59.65 ละกันนะฮะ65ละกัน นะครับ 59.65 อยู่ 75 อยู่เนี่ยประมาณ60เนี่ยครับอยู่ประมาณ65นะครับ แบบนี้นะครับอุการมณีนะครับหลายท่านบอกโอ้นี่จะเป็นเพชรดำไม่ใช่นะครับ เพราะเมื่อกี้เราก็ลองตรวจ เบื้องต้นแล้วครับตัวนี้อยู่10 กรัมนะครับ เครื่องเราก็พร้อมแล้ว เช็คแก้วเสร็จปุ๊บนะครับ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็มาเช็คตัวนี้ดูนะครับนะฮะ ดูนะครับ ขึ้นไหมครับ ตัวนี้จะขึ้นพวกแก้วก๊าซธรรมดานะครับเป็นแก้วก๊าซธรรมดา นะครับ จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับหลายท่านที่เคยดูนะครับ สะเก็ดดาวนะครับจะเป็นเหมือนแก้วนะครับเหมือนแก้วธรรมดานะครับเป็นแก้วเหมือนแก้วดำๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะตรงกันไหมครับตรงกันตลอดนะครับพวกนี้นะฮะ นี่จะตรง นะครับ ถ้าใครลองย้อนไปดูได้นะครับเนี่ยหินสะเก็ดดาวนะครับ เรามาดูตัวนี้ นะครับก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับพวกเจไดนะครับอย่างที่ผมเคยให้ดูนะครับ ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เย็นเลยล่ะครับตัวนี้เย็นเย็นมากแต่มันเป็นไร้สีตัวนี้เป็นไร้สี เป็นหยกไร้สี นะครับ ตัวนี้ฮะ ดูครับขึ้นไปเท่าไหร่ นี่ครับ แต่เครื่องนี้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าใช้ตัวนี้ตรวจนะครับ ใช้ตัวนี้ตรวจนะครับ ค่าเห็นไหมครับขึ้นมาถึงที่เจไดนะครับ ตัวนี้ก็ตรวจเป็นเบื้องต้นนะครับแต่เราก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ผ่านไปนะครับส่วนก้อนดำๆนี้เป็นอะไรนะครับก็ยังอยู่เป็นแก้วนะครับเป็นแก้วนะครับ นี่แล้วขึ้นจากมาเป็นแก้วเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะซึ่งผมก็ไม่เก่งนะครับเพราะว่าตัวนี้ช็อตนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ มวลสารก็ ดูง่ายครับเหล็กแต่ว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญทางเหล็กนะครับไม่ได้เชี่ยวชาญทางเหล็ก บอกได้เลยว่าผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กนะครับตัวนี้เป็นผิวอย่างนี้นะฮะผิวอย่างนี้นะครับเป็นผิวเหล็ก นะครับเหล็ก เป็นโลหะอันนี้ผมสงสัยว่ามันจะเป็นพวก นะ พวกพลอยนะครับเป็นพลอยอ่อน นะครับ อ๋อเป็นหยกคอร์สนะเป็นหยกคอร์ส เป็นคอร์สนะเป็นคอร์สไม่ใช่พลอยอ่อนนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นหยกเหมือนกันครับหยกใสไร้สีเจไดนะครับหรือคอสราชินีนะครับจะอยู่ในพวกหยก อันนี้อยู่กลุ่มคอสนะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่กลุ่มคอสนะครับตัวนี้อยู่กลุ่มคอส อยู่กลุ่มคอสนะครับอยู่กลุ่มคอส กลุ่มคอสกลุ่มหยกได้นะครับ เรียกก็เฮอริเมอร์ก็ได้นะครับเนี่ย ตัวนี้คอสชัดเจนเลยนะครับเนี่ยคอสชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีเจไดผสมกันอยู่นะครับ เหมือนกันครับเหมือนกันหมดเลย นะครับขึ้นสูงไปถึงเจไดนะครับขึ้นสูงไปถึงเจได ไปถึงสปีนิวไม้ถึงนิดเดียวนะครับ อันนี้กึ่งหยกกึ่งพลอยนะเนี่ยตัวนี้นะกึ่งหยกกึ่งพลอย นะเหมือน smoky quartz เนี่ย นะ ตัวนี้จี๊ดสุดแต่ว่ามันแตกร้าวเยอะเลยนะครับ ดีที่สุดสำหรับในกลุ่มนะครับตัวนี้ อันนี้สีควันครับ เป็น smoky นะครับตัวนี้เป็น smoky quartz นะครับ ตัวนี้ถ้าจะไฟสีส้มมันก็จะเป็นนี่ นะครับ ออกเป็นทางเหลืองด้วยนะครับ ถ้าไปเผาอบด้วยอุณหภูมิสูงๆตัวนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนแก้วนะครับตัวนี้ แก้วใสสวยเลยนะครับ ดูต่อ นะพวกยังไม่ใช่เพชรนะครับเป็นพวกหยกเจไดอยู่ครับ อยู่ในสภาวะ อันนี้เป็นพวกหินนะครับ หินคอสนี่หินคอสหินหยกนี่ครับ พวกทึบแสงนะครับ แต่ที่เขาเล่นกัน นะนิยมคนจีนนิยมเลยครับซื้อขายได้ง่ายเลยต้องเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเท่านั้นนะครับ หรือใช้ไฟส่องออกมาเป็นสีเขียวเป็นสีม่วงนะครับ แต่ไม่ได้แบบ ก้อนม่วงนะครับคือส่องออกมานี่จะโดนแสงออกมาแล้วก็เป็นม่วงนะครับ คือม่วงจะไฟออกมานี่แบบรอบไฟนี่จะเป็นม่วงเลยนะครับไม่งั้นก็รอบดวงไฟนี่จะเป็นสีเขียวเลย นะครับจะเป็นพวกไร้สีนะครับแต่เนื้อก็เนื้อหยกเนื้อพวกเนี้ยเนื้อหยกเหมือนกัน นี่ก็อยู่ในพวกเนื้อคอร์สเหมือนกันนะครับ หยกก็มีพวกคอร์สพวกอะไรเหมือนกัน นะครับแต่ที่อยู่เคมีของเขาที่จะเป็นสีนะครับอันนี้ข้างในก็จะเป็นแบบ เหมือนแชมเปญนะครับเหมือนฟองโซดาฟองอะไรเงี้ยฟองแชมเปญเคยเห็นฟองแชมเปญไหมครับ ซาซาแฟนต้าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะออกเขียวนะออกเขียวซะด้วยซ้ำแต่มันเขียวไม่เข้ม เขียวออกเหลืองด้วยตัวนี้ครับ กับชอบตัวนี้ซะด้วยซ้ำไปแต่ตัวนี้มัน เนี่ยมุมนี้มันอยู่ที่พวกทูมารีนพวก พลอยอ่อนอะไรเงี้ย แต่มันก็ขึ้นไปพวกอเมทิส ก็ขึ้นเยอะตัวนี้มันมีหลายเคมีนะตัวนี้ ขึ้นถึงหยกนะตัวนี้มีหลายมวลสารมาก นะฮะ อ่ะก็ยกให้2ตัวนี้จี๊ดละกันเนาะ ก็ไป ปรับปรุงคุณภาพหรือยังไงก็ผมก็ไม่รู้ไว้เก็บสะสมได้นะครับตัวนี้ก็จะนุ่มเนียนนะครับ เนี่ย ตัวนี้ออกเหลืองเหลืองมีเลมอนดูไฟแต่ถ้าไปเผาอบอีกทีก็คงจะเป็นมีสีนะถ้าไม่มีสีก็ต้องขอไป นะครับ อ่ะ นะฮะมันยังไม่ถึงเพชรนะครับนะฮะก็ดูนะครับ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลักษณะหินโลหะนะครับนะฮะแต่ผมไม่ทราบชนิดหรอกครับว่ามันคือชนิดอะไรนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กไม่น่าจะดูดติดนะครับ ผมก็ไม่มีแม่เหล็กด้วยนะครับ นะฮะ นะครับ ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดก็จะเป็นโลหะชนิดอื่นนะครับนี่ลักษณะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ